มาดูดีกว่ามีอะไรบ้าง ไม้ ไม่เอา
เอามา
ไม้เหมือนกัน ไม่เอา
เอามา
ก็ เอ้า
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวนะคะ ในรายการสมองมัน Sunday
สมองมัน Sunday รายการที่จะมากระตุกต่อมไอเดียแสนซนของคนวัยมันกับเราสองคนนะครับผม
พี่ชายเดียว
ครับ
ของที่กะทิไม่เอาเนี่ย พี่ชายเดียวจะเอาไปใช้ทำอะไรคะเนี่ย
อ้าวนี่แหละครับกะทิของที่กะทิทิ้งเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นี่คือขุมทรัพย์ที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนเลยนะจะบอกให้
โอ้โห เป็นแหล่งขุมทรัพย์เลยเหรอพี่
เอาละครับพี่ไม่อยากอธิบายนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปเยือนแหล่งขุมทรัพย์กัน
โอเค ไปก็ไป
ไป
วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
พี่เดียวขุมทรัพย์พี่นี่อยู่สยามเหรอคะ
ครับผม แน่นอนอยู่ที่นี่แหละครับน้องกะทิ
พี่ชายเดียวจะมาหาขุมทรัพย์หรือว่าจะมาเสียทรัพย์กันแน่
ก็ควบคู่กันไปนะฮะไม่ใช่ขุมทรัพย์จริงๆแล้วเนี่ยก็คือขยะนั่นเองไอ้เจ้าขยะที่เราได้ใช้ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยแต่เดิมมันเคยถูกส่งไปที่โรงงานกำจัดขยะใช่ไหม
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยมีคนที่สร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียอย่างพี่ท็อปพี่พัฒนะฮะเขามาทำขยะให้มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละครับคือขุมทรัพย์ทางปัญญา
โอ้โห ลึกซึ้ง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านพี่เขาเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ค่ะ พร้อมแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไป
โอเค น่าจะเป็นร้านนี้นะครับกะทิ
ร้านนี้เหรอพี่เดียว
Eco Shop อ่า Eco Shop
เออใช่แล้ว
เราเจอหนุ่มพนักงานจัดของแล้ว
ใครอ่ะ
น่าจะเป็นพี่ท็อป
พี่ท็อป
พี่ท็อปพี่พัฒน์เดี๋ยวไปถามพี่
เออเออไป
พี่ท็อปครับครับ
พี่ท็อปสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็ร้าน Eco Shop ขอต้อนรับสองท่านนะฮะ
ครับ เอ
ยินดีค่ะ
เข้าสู่ Eco Shop
้ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็คือผมตั้งใจมาหาพี่ท็อปเพราะว่า
ฮะ ครับ
ใช่
พาน้องกะทิเนี่ย
ครับ
มาไขข้อข้องใจ
ใช่แล้วค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ขยะบางชนิดเนี่ยคือขุมทรัพย์ยังไงฮะเราอยากจะมาได้แรงบันดาลใจจากพี่ท็อปขอคำแนะนำ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
มาถูกที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เราเอาเศษวัสดุหลาย ๆ ชิ้น
ครับผม
หลาย ๆ แบบนะฮะมาทำเป็น Product ใหม่ขึ้นมา
อืม
เรียกง่าย ๆ ว่าชุบชีวิตเขาอะ
โอ
อืม้
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีนะครับ อย่างมีบริษัทหลาย ๆ บริษัทที่เอาเศษขยะ
ค่ะ
ขยะทิ้ง ๆ แล้วมาแยก
ครับผม
แล้วก็เอากลับไปขาย ซึ่งนั่นก็เป็น
ค่ะ
ครับ
อีกแนวทางหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่เราเนี่ยเราเป็นแนวทางคือใช้ดีไซน์เข้ามาจับ เพื่อให้คนหันมามองเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ค่ะ
ด้วยการแบบมีมีดีไซน์ในชิ้นงาน
อ
ครับผม
ใชื
ม
อ๋
่
แล้ววัสดุวัตถุดิบที่พี่ท็อปเลือกมานะคะ
อ
สามารถนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะพี่
โอ้โห ก็ต้องหันไปดูเลยครับ คือเยอะแยะเลย
กว้างมากเลย
เนี่ยเต็มไปหมดเลย
พึบ
เริ่มจากเริ่มจาก
ใบนี้ไหมคะกะทิชอบ
อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เหรอ
ข้างในคืออะไรคะพี่
ข้างในคือถุงพลาสติก เออใบนี้ก็สามารถที่จะเป็นไอเดียได้นะ
ครับ
คือถุงพลาสติกที่ทิ้งๆแล้วอะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเอาแบบมาจับแล้วมายัดใส่รูรูพวกนี้
อ๋อจับมัดให้แบบเป็นกลมๆ
อ๋อ
เอาไปกลมๆ
แล้วก็
ใช่ยัดแล้วก็เย็บติดเข้าไป
อ๋อ
อย่างอันนี้ก็มาจากต่างประเทศ
อันนี้คือ อะไรฮะ
มาจากประเทศอะไรคะพี่
ฮะ สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
โอ้นี่บินไกลมาเลยนะฮะ
ใช่ บินมาไกล คือที่มาที่ไปเนี่ยเขาเป็นเขาเป็น product เอ้ยเขาเป็น graphic designer
ค่ะ
ครับผม
ใช่สองพี่น้องคือว่าเขาวันหนึ่งเขาอยากได้กระเป๋าที่มันทนๆหน่อย เขาก็เลยไปดูว่ามันสามารถที่จะใช้อะไรได้บ้าง เพราะว่าก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์อะไรเยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
ก็ไปเห็นผ้าใบคลุมรถสิบล้อ
นี่
ผ้าใบของรถสิบล้อเลยนะ
ผ้าใบคลุมหลังรถสิบล้อใช่ก็เลยตัดชิ้นส่วนที่แบบดูว่าเก๋ๆและยังใช้งานได้ดี
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่า ถ้าเกิดเราเอาของที่แบบเป็นเศษอะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเอามาคิดเอามาสร้างสรรค์ออกแบบ
ฮะ
มันจะสามารถสร้างมูลค่าได้
อืม
อ่า
แล้วตอนนี้เป็นเทรนด์เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็น่ารัก ใบนี้ก็น่ารักนี่
นี่เป็นถุงพลาสติก
ครับผม
ถุงพลาสติกแล้วมาเย็บเป็น
ครับ
อ๋
กระเป๋า
นี่เป็นกระเป๋า
อ นะฮะ
คือมันมีเทคนิคอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าของทุกชิ้นนะครับ โอเคเราได้วัตถุดิบหลักคือเป็นเศษแล้ว
ค่ะ อืม
ครับผม
แต่ว่าพวก fitting ต่างๆนะฮะซิป
อ่
ซิป
หรือว่าตัวจับ
า
ที่คล้อง
คล้องมืออะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าแม้แม้ว่าจะเป็นแบบตัวหนังเองก็ตาม
ครับผม
ค่ะ
อืม
มันต้องทำให้เนียบอ่ะ
อืม
คือต้องใช้ฝีมือแล้วต้องใช้วัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
ครับผม
ไม่อย่างนั้นคนที่จะเอาซื้อมันก็จะเหมือนกับว่าเออมันฉันฉันทำเองที่บ้านก็ได้
อ่าใช่
อ๋อ
ใช่โอเค
ใช่
ดี ไอ วาย เป็นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำแล้วเพื่อสร้างมูลค่าด้วย
ค่ะ
ครับผม
มันต้องทำให้
อ่า
ลูกค้าหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยเห็นว่าเออมันมันสมควรที่จะ
ครับ
อืม
จ่ายเงินลงไป
ผม
และใบนี้ค่ะ
เอานี่นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
นี่นี่คือคุณคุณมากเลยครับ
ก็กะทิอยากจะบอกว่า หนูก็เป็นลูกค้าพี่ท็อปนะคะ
อ้าว
อ๋อเหรอใบนี้ก็ทำมาจากยางนะครับเป็น
โอ้ ครับผม
ค่ะ
ยางยางรถยนต์ยางในรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ผ้าแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
สายสาย safety belt
อ่า
อันนี้คือสาย safety belt ที่อยู่ในรถที่เรานั่งแล้วก็คาดตัวอย่างนี้ใช่ปะคะ
ครับ ใช่ใช่เลย
อ๋อ ทีนี้ถามพี่ท็อปนิดนึงฮะในเรื่อง
ค่ะ
อ่า
ของเอ่อวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยเป็นขยะจริง
ครับ
ๆ หรือเปล่า เพราะว่าผมสงสัยว่าเวลาที่เอามาใช้เนี่ยแน่นอนเลยขยะต่างๆเนี่ยมันต้องมีอายุการใช้งานของมันอยู่แล้ว
เราทำดีไซน์เพื่อสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นเราจะพยายามไม่โกหกตัวเอง
ฮะ
คืออย่าโกหกตัวเองนะ
ค่ะ
เวลาที่คุณบอกว่าคุณมาจากเศษเนี่ยต้องให้มาจากเศษจริงๆ
ครับผม
แต่เราต้องคัดเลือกนะ ไม่ใช่ว่าไปเจอถุงพลาสติกที่แบบโอ้โหแบบแย่แล้ว
อ่า <laughs>
ขาด
ไม่สามารถจะชุบชีวิตเขาได้
ใช่หน้าตาดูเออดูแบบไม่ดีเลยนะเราก็ต้องแบบต้องเลือกที่จะปล่อยเขาไป
ครับ อ่า ครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกที่แบบยังพอใช้งานได้ดี
อืม
ฮะ
หน้าตายังคงดีอยู่
ค่ะ
อืม
นะเพราะเราอยากจะให้คนใช้เนี่ยรู้สึกว่า เอ่อมันไม่ได้แบบดูเป็นแบบโอ้เอาขยะขึ้นมาแล้วก็มาทำนู่นทำนี่แล้วใช้เลย
อืม
อืม
แต่ให้รู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
material ใหม่ทดลองกันดีกว่าอ่ะสมมุติว่าอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
เออเรามีปึ้งหนังสือไหม
หนังสือนี่ไม่ใช่บะไม่เบานะคะ
ครับ หนังสือก็มาเป็นปึ้งนะอ่า
ไม่เบานะครับ
ค่ะ
นี่อ่าแน่นอนเด
ครับผม
แล้วใส่อะไรคะ
ี๋ยวจะหาว่า เฟกกัน
เอาให้
ใส่
หาว่า
หมดเอา
เข้ามา
เฟกกัน
ให้หมดเลยพี่ท็อป เอาให้หมด
อย่ามาเฟกกันใช่เอามามาใช่ใช่
ที่ร้านมีอะไรใส่ให้หมด
อ่า
เนี่ยฮะ
ค่ะ
คือมันก็สมมุติว่าถ้าเราต้องไป
ครับ
โรงเรียน
ค่ะ
ต้องไปมหาวิทยาลัยก็สามารถที่จะใส่หนังสือได้เยอะแยะ
ครับผมครับครับ
อืม
อืม
เยอะจริงๆ นะคะ
เนี่ยกระดาษน้ำตาลเนี่ยฮะเป็นกระดาษที่เขามีฟิล์มเคลือบอยู่แล้วเพื่อให้มันแข็งแรงทนทานแล้วเรามารีดติดกันฉะนั้นเนี่ยมันเบิ้ลความคงทนเข้าไปอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมแล้วก็เอามาเย็บคือเย็บก็เย็บด้วยแบบคือเย็บตั้งใจอะเย็บฝีมืออะครับ
อ
ครับผืม
มพี่ท็อปคะแล้วอย่างนี้
เออก็เลยคงทน
หัวใจในการออกแบบเนี่ย เราคำนึงถึงอะไรก่อนคะ การที่นำมาออกแบบขยะรีไซเคิลมาทำเป็นชิ้นงานอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องมีโจทย์ที่ชัดเจนอย่างเช่นโอเคนะเราจะต้องออกแบบจากเศษกระดาษ
ค่ะ อืม
ครับผม
เศษพลาสติก
ค่ะ
สมมุติว่า อ่ะโจทย์บอกว่าออกแบบจากเศษเนี้ยแต่ว่าเป็นอะไรก็ได้
อืม
เราก็มาดูว่าเออตัวนี้มันเหมาะที่จะทำเป็นกระเป๋าหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าทำเป็นของใช้อื่นๆ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดโจทย์แบบมีความชัดเจนมากขึ้นเช่น โจทย์หลักคือว่าเอาเศษวัสดุมาใช้
ค่ะ
เป็นเศษพลาสติกเศษกระดาษเศษนู่นเศษนี่เศษเหล็กว่าไป แล้วก็เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
อืม
ฉะนั้นเราต้องดูแล้วแหละว่าเศษเหล่านั้นนะควรจะเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรชิ้นนี้
เนี่ยล่าสุดของพี่ท็อปที่พี่ท็อปออกแบบเนี่ย ชิ้นงานไหนคะพี่
ตัวนี้ครับ
อันนี้ทำยังไม่เสร็จปะคะพี่ท็อป
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วเหรอ
วกะทิเสร็จแล้วแต่มันมีอยู่เท่านี้เลยฮะใช่เดียว
ฮะ ครับผม
มันเป็น
อันนี้คืออีโคเลเล่
อีโคเลเล่
อีโคเลเล่
อีโคบวกอูคูเลเล่
เป็นญาติพี่น้องกัน แต่อันนี้จะตัดทอนออกมาเป็นอีโคเลเล่ไง
อ๋อ
อีโคเลเล่ตัวนี้คือมองตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าเราสามารถที่จะลดวัตถุดิบคือลดการใช้ไม้
ครับ
ได้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ใช่ ก็คือตรงปล่องตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นกล่องเสียงออกมา
อ๋อ
ใช่ตรงนี้มันเรียกว่า
อ่า
body เนาะ
ครับผม
body
คือเดิมทีเนี่ยเสียงเสียงจะออกจากออกจาก
อ่า
sound hole ที่อยู่ตรง
ค่ะ
ครับผม
body ใช่ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรืออูคูเลเล่ก็แล้วแต่
อ่า นี่ก็
ค่ะ
ใช่
เหลือแต่คออย่างเดียวนะ
อันนี้ก็เลยจะ
แต่ตอนนี้เราตัดตัดทิ้งเหลือแต่คอแล้วเปลี่ยน
<laughs>
sound hole
ครับผม
จากเดิมที่เคยอยู่ตรง body
ค่ะ
ครับ
ให้มาอยู่ตรงคอแทน
และตรงนี้นี่เราจะทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ
แบบว่า
ด้านหลังนี้ใช่ไหมที่เห็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบ ไม่อยากจะดีดแค่หูอะ
นี่คืออะไรฮะ
คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอดออกมาคือขันออกมาแล้วก็
ครับผม
ตัดกระดาษแข็ง
กระดาษแข็ง
เป็นเป็นรูป body อะฮะคือก็ตัดเล่นๆเป็นรูป body จะเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
รูปหมีรูปอะไรก็ได้
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะตัดแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้
ตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะผม
อ๋อ
ฮะมันก็จะเป็นอีโคเลเล่ส่วนตัวของเราโดยเฉพาะ
อ่
อืมค่ะ
มีของ
า
ที่นี่นะคะพี่ท็อปก็ยังเป็นพื้นที่ที่
ครับ
อ่า
เปิดโอกาสให้สำหรับงานออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นนักน้องนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ใช่
หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไป
ครับผม ครับ
ที่มีงานออกแบบเนี่ยก็สามารถที่จะมาติดต่อกับพี่ท็อปได้ไหมคะ
ติดต่อกับพี่ท็อปมา
ได้เลยเอามาวางได้เลย
จริงเหรอ
ใช่ฮะเรามีหลากหลายมีคุณแม่บ้านก็มี
ฮะ
เหรอคะ
เด็กใช่คุณแม่บ้านก็เย็บตุ๊กตาเอามาวางก็มี
ครับผม
อืม
อยู่ฮะใช่ฉะนั้นแปลว่าได้หมดเลย
อ๋อ คราวนี้คือจะติดต่อจากพี่
อืม
ฮะ
ท็อปทางยังไงฮะ
ก็เราก็มี Facebook
ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับเรา
โอ้
อ๋อ
มีเรามี Facebook Eco Shop by Top พิพัฒน์เรา
ค่ะ
ครับผม
มี เรามีเว็บไซต์ของเรา
ครับ
อืม
หรือว่าเอามาวางที่ร้านเลยก็ได้เอามาให้เราเห็น
อืม
พี่ท็อปขากะทิได้ข่าวมาว่าเจ้าหน้าที่ของ Eco Shop เนี่ยเป็นน้องๆที่มีปัญหาการบกพร่องทางการได้ยินใช่ไหมคะพี่
ครับ อ๋อเออเออใช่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 
อืม
คือเนี่ยเรามีสติกเกอร์ที่ติดไว้ฟังไม่ได้ยินแต่อ่านปากได้ค่ะ
อ่ะฮะคือคือ อ๋อ อ่
เออ
เออน้องๆเขาเป็นคนแบบคิดแล้วก็มาติด
าน่ารักมาก ครับ
ค่ะ
ติดตรงนี้เองเพราะว่า
โอ้น่ารักมาก
ใช่เขาก็อยากจะให้คนแบบเอ่อรู้สึกอะเนาะว่าเขา
ค่ะ
ครับ
เองก็ก็ปกตินี่
ทำงานได้ปกตินะฮะ
อืม
ก็สามารถที่จะทำงานเหมือนคนทั่วไปได้
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ทำได้ดีด้วยคือขยันมากนะ
โอ้
อืม
อืมฮะก็ดีฮะสนุกดีทำงานกับ
น่า ครับ
เด็กๆอะเขาก็กระตือรือร้นนะ
ค่ะ
เก่งมากเลยครับจับภาพหน่อยสวัสดีคร
ทำงานครับ เออั
บสวัสดีครับ
ก็ถือว่าเราก็
มีมีนะจะชม
<laughs>
สวยไหมสวยไหม
สวยน่ารัก
สวย
ชมอย่างงี้ชมอย่างงี้
เหรอ อ๋อสวย
เออ <laughs> ชมอย่างงี้
<laughs>
ก็ถือว่าเราก็เปิดโอกาสแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ
ฮะ
ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ครับ
แล้วก็พี่ก็ให้เขามาช่วยขาย
ใช่ เราทำเนี่ยโอเคเราทำเรื่องตรงนี้เป็นธุรกิจแต่ธุรกิจของเราถ้ามันสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือส่ง
ครับผม
อืม
ต่อไปถึงคนอื่นในทางที่ดีได้
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
อ่า
อันนี้เป็นพื้นฐานที่ Eco Shop เราทำมาตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมทีนี้เราก็เข้าใจมาพอคร่าวๆในเรื่องของการผลิตแล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อมนะฮะอยากจะให้พี่ท็อปเนี่ยฝากอะไรถึงทุกคนที่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
สนใจในเรื่องของงานประเภทนี้หน่อยครับ
สำหรับเรื่องดีไซน์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะมันเกิดจากผมแบบผมสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมคือทำเพราะรู้สึกชอบแล้วสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
มันเหนื่อยนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราต้องถอยอะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ต้องการอยากจะสื่อสารไปมันเป็นการที่เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดึงความสนใจให้หันมามองเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยฮะ
ครับผม
มันจะดีกับมันจะดีกับคนรอบๆตัวเรา
ค่ะ
จะดีกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่
ครับ
จะดีกับประเทศไทยของเราจะ
อ่
ครับ
ดีกับโลกของเรา
า
ครับผม
เริ่มทำอย่างอย่างที่ผมทำก็ได้ก็เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาบวกกับสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณถนัด
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะมันจะกลายเป็นเรื่องสนุก
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ท็อปมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนที่ยืนแล้วมองเห็นจุดหมายแต่คนวิ่งไปไขว่คว้ามันต่างกันทำต่อไปให้โลกที่สดใสสร้างสิ่งดีสิ่งนี้ให้สุดฝัน
พี่ชายเดียวพอคุยกับพี่ท็อปเสร็จแล้วนะพี่
ครับผม
ขยะที่เราเพิ่งทิ้งไปเนี่ย ถ้าเราลองเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนมุมมองนะสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถนำกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่าเป็นของใช้ใหม่ๆ เหมือนเราเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะพี่นะ
ถูกต้องแล้วครับน้องกะทิพอเราได้มาอย่างนี้เราก็มีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นนะฮะพี่เนี่ยอยากจะกลับไปรื้อของที่บ้านแล้วนะที่ทิ้งไปเมื่อเช้าเนี่ยอยากจะมาแปลงโฉมใหม่เอามาออกแบบให้เป็นอนุรักษ์เพื่อสิ่งแวดล้อมไงอ่า
ค่ะ อืม จริงดิ อ่าของกะทิก็มีเหมือนกัน
โอเคเจอกัน ยู ช่วงนี้บ้านเราฝนตกบ่อยนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องพกเจ้าร่มนี่ไปด้วยเพราะว่าเอาไว้กันฝนนะครับและหลังจากที่เราใช้ร่มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องตากหรือว่าผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็จะต้องมาหาที่เก็บร่มกันและวันนี้ครับผมก็จะทำที่เก็บร่มจากวัสดุเหลือใช้รอบตัวนั่นก็คือท่อ พี วี ซี นั่นเอง และในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาตกแต่งท่อ พี วี ซี ของเรากันนะครับ
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำคิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหนรู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away Sunday Sunday สมองมัน Sunday Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค
ตกแต่งเสร็จแล้วครับต่อไปเราก็จะมามัดรวมกันครับ อ่าเอาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรารวบท่อ พี วี ซี เข้าด้วยกันนะครับทีนี้เราก็มาลองใส่ร่มลงไปดูนะครับ เอามาให้หมด ของคุณพ่อคุณแม่ ของน้อง นะฮะใส่ลงไปเลย เท่านี้ก็ได้แล้วฮะเป็นไอเดียที่ทำง่ายๆนะครับประหยัดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ
สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
พี่ชายเดียวเขาทำที่ใส่ร่มไปแล้วนะคะ แต่สำหรับกะทิจะทำที่ใส่หมวกมาดูกันเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะกะทิก็ได้ที่ใส่หมวกเก๋ๆ แป๊บนึงค่ะ หยิบหมวกมาใส่ก่อน นี่ แบบนี้ค่ะ กะทิก็ได้ที่ใส่หมวกเก๋ๆ ราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ งานประเภทนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำรูปทรงอย่างนี้เพียงอย่างเดียว คุณสามารถทำดัดรูปทรงอิสระตามใจชอบได้อีกด้วยนะคะ พี่ชายเดียว ใช้ไม่ได้แล้วทำอะไรกันดี
ครับ
เรามาคิดกันไหมว่าเราจะแปรสภาพเป็นอะไรกันดี
อ๋อไวท์บอร์ดมีปัญหาเก่าแล้วนั่นเองเอานั่ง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 โอ้โห
ค่ะค่ะค่ะขอบขอบคุณค่ะโอ้โหนึกว่าจะให้ยืนตั้งนาน
อืม ยังเดิมเดิม ไม่ค่อย work อ๋ออันนี้แหละ
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำ คิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหน รู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
พ่นสีเสร็จแล้วครับก็รอให้แห้งนะครับเราก็ได้กระดานที่เคลือบไปด้วยสีหน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะฮะ
ค่ะ หน้าก็คล้ายๆพี่เดียวเหมือนกันนะเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ฟาดด้วยกระดานเลย
อุ้ยเจ็บป่ะ
ต่อไปครับเป็นตาของกะทิแล้วจะต้องตกแต่ง
ได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเพราะว่าเรื่องการตกแต่งเนี่ยกะทิถนัดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวดูผลงานออกมาก็แล้วกัน
ออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday สมองมัน Sunday
โอเคครับ
อืม โอเคแล้วมันคืออะไรคะ ให้กะทิช่วยตกแต่ง
อ้าว
ให้กะทิช่วยจับ ให้กะทิช่วยดูตอนพ่นสี ยังไม่บอกกะทิเลยนะพี่เดียว
นี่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 เราใส่มือจับลงไปแล้วนะครับและนี่ก็เป็นรูปทรงแบบเหมือนเป็นถาดถาดเนี่ยพอจะนึกออกหรือยัง
ค่ะ อืม ถาดใส่ของปะ
เอาอ่าได้หมดเลย จะเอาไปใส่ของเอาไปใส่อาหารหรือว่าใส่อะไรก็ได้หมด
จริงดิ จริงเหรอ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากจะใส่อาหารนะสิ ไม่ได้ใส่ในถาดอย่างเดียวใส่ในท้องด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยปะ
โอเค เอ้
เอ้ย
ไปถือคนละข้าง
เจ็บอะ
อันแน่
โอ้ย พี่เดียว
ทำอะไรกินครับ
กะทิกำลังทำผักอยู่ค่ะ เพราะว่ากะทิว่าเราต้องเปลี่ยนมาทานผักกันบ้างแล้วแหละพี่เดียว
เอ้าทำไมอ่ะ
กะทิสังเกตเห็นจากพุง
ขอโทษครับผมมีกล้ามนะครับนี่
โอ้โหอย่ามาเขมวพุงทั้งนั้น
อ่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพี่ก็มีทูน่ามาให้น้องกะทิช่วยทำเหมือนกัน
เฮ้ยทูน่านี่คุ้นๆน่ะที่อยู่ในตู้เย็นใช่ป่ะ
เอาแน่นอน
โอเคอย่างนั้นพี่เดียวเป็นลูกมือเดี๋ยวกะทิทำให้
ได้เลยครับ โอเค
Bienvenue au monde fantastique en plastique.
Welcome to the fantastic plastic world.
This is recycled aventure.
ที่กะทิถือมานะคะคือน้ำครีมสลัดค่ะกะทิจะเอามาตกแต่งให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเราต้อง
Bienvenue au
ตัดนิดนึง
ตัด
en plastique. This is recycled aventure.
นี่
น่าทานมากๆครับผม
พี่เชเดียว พี่เชเดียวลืมอะไรปะ
อะไรครับ
ที่เราทำกันไงเมื่อตอนเย็นน่ะ
ถาดใส่อาหาร
ถูกต้อง
ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ใช่ จะเอามาลองใส่ดูซิว่าจะสวยแค่ไหน
อ่านี่ฮะ โอเค เสิร์ฟพร้อมถาดใส่อาหาร
เฮ้ย เฮ้ยพี่เดียว ดูดีขึ้นมาเยอะเลยอะ
อืมนะฮะ ครบครันพอดีเลย
ไม่น่าเชื่อทุกอย่างลงตัวหมด
คราวนี้
และตอนนี้กะทิจะชิมฝีมือกะทิเองแล้ว
อ๋อทีนี้ก็เหลือชิมใช่ไหมโอเค
ใช่
อืม
หืมกินอีกกับพี่เดียว
ของอย่างนี้ไม่ได้กะทิเอ้ย
หั่นเคี้ยวช้าไงเคี้ยวเร็วแย่งหมดเลย
อืม แล้วเราไว้ทำตอนอื่นอีก
โอเค
นะครับผม <laughs> ก็เป็นไอเดียง่ายๆครับลองไปทำดูนะครับมีผักในตู้เย็นก็เลือกมาจับใส่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผักที่เราสองคนมีอยู่ก็ได้นะครับผม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นผักอะไรก็ได้ที่แล้วแต่คุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็อยากรับประทานเลยค่ะ
ครับผม
สำหรับตอนนี้นะคะใครที่มีไอเดียเจ๋งๆหรืออยากพูดคุยกับกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวก็ส่งกันเข้ามาได้เลยที่ Facebook สมองมัน Sunday หรือที่อีเมล สมองมัน แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
แล้วกลับมากระตุกต่อมไอเดียแสนซนของคนวัยมันกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการสมองมัน Sunday วันนี้สวัสดีครับ
สมองมัน Sunday สวัสดีค่ะ
ทำอันใหม่เลยนะฮะ